สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเมื่อคืน โดยที่ภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Final Service พี เอ็ม ไอ ออกมาลดลงกว่าที่คาดการณ์เล็กน้อย ขณะที่ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ออกมาเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการณ์ ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แกว่งตัวบ้างเล็กน้อย โดยมีช่วงสั้นๆที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง ทำให้ค่าเงินบาทเมื่อคืนนี้มีบางช่วงที่แข็งค่าลงมาถึงระดับ สามสิบหกจุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาปิดที่ สามสิบหกจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่เจ็ด จุด ทำให้จุดสูงสุดใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปี ส่งผลให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าอย่างมากอยู่ที่ระดับ สามสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ กดดันให้มีการแรงเทขายทองคำกลับเข้ามาใหม่ ทำให้เช้านี้ราคาทองคำหลุดร่วงลงมาอีกครั้ง ขณะที่กองทุน เอส บี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก สองจุดศูนย์ ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงตามกรอบแนวโน้มทิศทางขาลงตามกรอบเดิม โดยมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ภาพรวมยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง กลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้ปรับสมดุลให้รวดเร็วตามสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป และบริหารความเสี่ยงให้ดี สำหรับ Gold Online Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญคำพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ